ได้ได้
ย่าหมี ย่าหมีคนนี้ย่าหมี
ไม่ยก ไปไป ยิ้วมาจะตายไม่เคยได้เงิน
อ่าให้อยู่เหนื่อยนะเนี่ย
แล้วก็ยิ้วทั้งตั้ง
ขอค่าฐานด้วย
เบิกเด้
อ่าล้อเล่น
เดี๋ยวยางค่ะ จะไปแล้วพี่เดี๋ยวเขาเลื่อนนี่ไงก็ไปก่อน ไปขอเที่ยว น้องเที่ยวสี่ทุ่ม
ห้องอะไรเนี่ยโอ้รายการแล้วด้วย
ไปหมดกันยัง นี่ยังไม่ถ่าย
แล้วแล้ว
ไปเถอะขั้นหนึ่งอยู่ไหนวะ
ขั้นหนึ่ง
เป็นยังไงดูตื่นเต้น รายการ
มันจะซ้อนเหมือนเดิมปะเนี่ย
ไม่สอน
ไปแล้ว เออ ตก
เอา
ตกระวังเนี่ย
เงียบเงียบ พี่
ฉันลองคุยเสร็จที่มันจะได้
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ
ฝนตกแล้ว
ฝนตกนิดหน่อย
เยอะแยะ
ค่ะไปเลยค่ะ
เยอะ มันเป็นไส้ศึกนะ
ไหนอะ
มันเอาข่าวไปทำนะ
เข้าเลยค่ะ จะมีเปรี้ยวเข้าแล้วค่ะไปเอาปะเนี่ยเข้าแล้วค่ะเอาแล้วค่ะ
พี่ถ่ายแล้ว อิจฉาอิจฉาอิจฉานี่ไลฟ์กลุ่มไหนเดี๋ยวเราจะไปแกล้งบ้าง
อยู่ใน
กลุ่มกลุ่มไหนนี่ไลฟ์กลุ่มไหนเนี่ย
ในบ้านเต้ยเต้ยเชียร์
เต้ยเชียร์ แล้วนี่เขาเห็นแล้ว
ใครตอบอ่ะ
อิจฉาอิจฉาอิจฉา เต้ยบอกเดี๋ยวเต้ยจะเป็นพรีเซนเตอร์ vivo
กุ๊กไก่
ทำไมต้องจับของมือ
เออเข้าใจเดี๋ยว
อยู่ไหนอ่ะ
ดูดิยังหาพี่หายเต้นเลยเนี่ย
เขาเห็นเขาเห็นเสื้อเราไหม มีไหม มีไหม พูดไม่ออก
ถ่ายให้หน่อยแล้ว
อะไรอ่ะ ถ่ายอะไรอ่ะเอา พอจอถ่ายพี่ปูเป้หน่อย
เฮ้ยทำไมใครได้กระเป๋าด้วยอ่ะอ้าวอ้าวเขาแจกทุกคนนะคะ
ขอยืมเข้ามาถ่าย
สวยค่ะพี่ โอเค สวยค่ะอยากได้กระเป๋าให้พี่
ยิ้มไม่ถ่าย
ถ่ายให้น้องหญิงเลยดิ
ของน้องหญิง
น้อง
ถ่ายได้ใช่ไหม
ไม่ทันหญิงไม่ทันเลย
เออ
หญิงจะเร็วมากไม่ทัน
เออ
ถ่ายไม่ทันเข้ามาข้างในแล้วเหรอ
ถ่ายแก อีกจะถ่ายแก
ยังหายังหมุนหาโฟกัสอยู่เลย หญิงออกมาแล้ว
อยู่กล้องพี่แจ๋ว ถ่ายให้อยู่กล้องพี่แจ๋ว
อันนี้เดินขึ้นรถแล้ว
กดแบบมือสั่นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเก็บไว้ในความทรงจำ
ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายทุกคน